โอเค เดี๋ยวสอนอ่าซิซูโอกะ Big Burner ไอ้ King Burner นะ วิธีการใช้งานเบื้องต้นของของตู้นะครับก็ไม่มีอะไรเลยตัวเนี้ย ผมจะบอกให้คร่าวๆแต่จริงๆแล้วไม่ต้องใช้มันหมุนมันก็ได้ครับ ซ้ายสุดเนี่ยคืออบจำนวนความร้อนสูงสุดตรงกลางคือมาตรฐานซ้ายไม่ต้องเดาเลยคือคงที่ที่หกสิบ นะครับแต่ตัวที่เราใช้คือจะใช้แค่สี่ตัวนี้เป็นหลัก ตัวนี้จำนวนข้าวเข้าอบข้าวข้าวออกแล้วก็หยุด นะครับ เข้าก็กดเดี๋ยวผมจะกดหยุดไปเลยเนาะ นะครับ เราเข้าเข้าอ่าพี่พี่อ่าพี่มันไปแล้ว เราตั้งจำนวนก่อนตรงนี้ไม่ต้องยุ่งเลยก็ได้เอาตั้งที่เบอร์ห้าตลอดความชื้นที่ต้องการไปเลยสิบสี่ สิบสี่จุดห้าแล้วแต่เรา เนี่ยครับแล้วก็กด กดเอาเข้าเข้า เข้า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 พอเข้าเข้าผมอยากให้ทุกคนเช็คให้พี่เช็คหน่อยว่าหนึ่งตัวนี้หมุน ตัวนี้หมุนแล้วก็ตัวหลังหมุน เนี่ยตัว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 เนี้ย
ครับ
ตัวนี้คือตัวอะไรสกรูข้าวหมุนรอบจะหมุนอันนี้คือเช็คสุดท้ายคือตัวนี้ ตัวนี้พี่ใช้สวิตช์ control อ่าไปดูข้างหน้าสวิตช์เช็ค ก็คือถ้าหมุนพี่ก็กด กดตรงนี้เอานะครับ ถ้าผมกดเมื่อกี้ผมกด auto เห็นไหมขึ้น L ขึ้น แอล ยู เห็นไหมครับ แอล ยู ครับพี่เซตพี่ลองกดเซตกดดูลองกดดูครับ กดอีกครับ กดอีกหน้าจออ่าอย่างเงี้ยครับ เนี่ยกดนี่คือกด manual นะเช็ค manual ออกได้ว่าข้าวติดอะไรบ้างว่าเช็คพี่กดอ่ะพี่กลับไปดูด้านหลัง ตัวบนคือเปิดไงตัวล่างคือปิด ครับก็เช็คแค่นั้นเอง โอเคก็แค่นี้ ถ้าตอนนี้ผมปิดให้ก่อนแล้วกันเพราะจะได้ไม่หายครับ อ่า แล้วก็พอเข้าเข้าเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมเปิด manual เนาะกดมาแล้ว manual เวลาพี่จะต้องการจะอบพี่ก็หยุดตัวนี้ก่อน หยุดอย่าให้หมุนก่อนแล้ว เคลียร์ข้าวให้หมดนะครับคือพยายามอย่าให้ข้าวติดสกรูอะจบพอจบเสร็จพี่ก็กลับสับเป็น manual auto ไปเลย แล้วก็กดขึ้นให้หมุน ไม่ง่ายคือเคลียร์ข้าวให้สกรูให้หมดอะเพราะไฟพี่มันตกไงถ้าเคลียร์ข้าวให้หมดเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวจะโมติด พอเสร็จปุ๊บปุ๊บตั้งเวลาเลยพี่จะตั้งเวลาพี่จะส่วนใหญ่พี่อยากตั้งเวลาหรืออยากให้ auto
ตั้งเอาอะนะ
ตั้งเอาเนาะตั้งเอายืนพื้นเลยพี่หมุนไปเลยแปด ผมว่าแปดนี่แหละปกติเดี๋ยว พี่ก็อบข้าวกดอ่ะพี่กดอบเลยครับ
อบเลยนะ
อ่ากดอบเลย เนี่ยไฟก็ติด เครื่องก็เดิน อ่าเครื่องไม่เดินพี่กดสวิตช์ปิดก่อนครับ ปิดไฟก่อนอ่าให้ไฟติดก่อนพี่ดูนี่ครับ นะ L แสดงว่าไฟมันตกหน่อยสตาร์ทมันให้ได้อย่างเดียวเพิ่งอ่ากดปิดเลย เอางี้ตัวนี้ปิดไว้ก่อนก่อนก่อนจะอบดีกว่า พอเครื่องเดินแล้วเนี่ยกันไฟกันไฟลุก นะกันไฟลุกเที่ยว
ปิดแก๊สก่อนนะ
ปิดแก๊สก่อน ปิดตัวนี้ก็ได้ปิดตัวนี้ก็ได้ปิดแก๊สก่อนนะมาได้เสร็จพี่ก็เปิดสวิตช์กดสวิตช์เลยครับ
เปิดแก๊สเลยนะ
ใช่ ปุ๊บแล้วก็พี่ก็ดูไฟเนี่ย เนี่ยไฟติดพี่ก็ดูไฟมองเห็นเนาะ
ครับ
เอาความชัวร์ปิดก่อนดีกว่า
ปิดก่อน
ปิดก่อนทุกครั้งปิดหัวแก๊สก็ได้เอาง่ายๆปิดหัวแก๊สเลยก็ได้นะครับ
ปิดครั้งเลยปิดนี่เลย
จบเสร็จปุ๊บพี่ก็รอแค่นี้เสร็จแล้ว ถ้าเครื่องมันรันได้นะไฟไม่ตกมันก็รันได้เลยพี่ คือแค่รู้ว่า มันจะขึ้น L L นี่คือเต็มจำนวนความชื้นเต็มยังวัดไม่ได้ L หนึ่งความชื้นยังวัดไม่ได้เดี๋ยวรอมันวัดมันได้ถ้าพี่ต้องการให้มันเราวัดความชื้นซ้ำใช่ไหมครับผมเขียนไว้แล้วเนี่ย วัดความชื้นเห็นไหม เนี่ยวัดความชื้นข้าวพี่ก็กดซ้ำอีกที ไอ้เครื่องตัวนี้มันจะทำงาน มันจะวัดความชื้นให้จริงหนึ่ง แค่นี้นะครับก็รอมันรอมันรอมันทำงานเครื่องตัวนี้มันง่ายตรงไหนพี่เวลามันมีปัญหามันจะโชว์เป็นหลอดไฟ มันจะแทบไม่ต้องไม่ต้องแปลก็ได้พี่ลองเดานะฮะพี่หนึ่ง ตัวหลังพี่ว่าคือตัวอะไร พัด
ตัวไอ้นั่นน่ะ
พัดลม
ลมอ่ะ
นะตัวที่สองก็คือตัวพลิกข้าว ตัวที่สามจะมีมอเตอร์มันจะเรียงกันเลยพี่มอเตอร์จะเรียงจากบนลงล่างมอเตอร์มีสามตัว ตัวล่างสุดก็คือตัวสกรูที่หมุนตัวสกรูซ้ายตัวสกรูขวา แล้วก็ตัวนี้กล่องเหลี่ยมๆที่ว่าตัวไหน ตัวนี้
ข้างหลังเลย
นี่อยู่นี่
ข้างหน้าเนี่ย
นี่คือตัวนี้พอมองเห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวนี้ตัวไฟบน ไฟบนไฟบนคือบนนี้เห็นไหมดูดูตามรูปนะครับอยู่ตรงนี้ครับคือความร้อนมันเยอะเกิน
ร้อนเยอะ
อ่าความร้อนความร้อนหัวเตาเยอะคือหัวเขาเรียกหัวบน ตัวตัวนี้อันเนี้ยเตือนแล้ว มันวัดความร้อนไม่ได้ นะเดี๋ยวดูเตา อ๋อต่ำกว่ายี่สิบ ต้องเร่งก่อนต้องเร่งมันสูงสูงอ่ะพี่หยุดพี่ปิดแก๊สก่อนครับปิดแก๊สอ่าหยุดเครื่อง มันวัดความชื้นไม่ได้เพราะว่าความร้อนมันเข้าไปไม่พอเราต้องเร่งให้มันเร่งมันได้ก่อน เร่งประมาณนี้ให้มันให้มันได้เสร็จปุ๊บก็จะใช้งานได้อ่ะพี่ลองสตาร์ทใหม่
อืม
ครับ ให้อบใหม่ อ่าไม่ได้อ่าต้องใช่ต้องเคลียร์จริงคือมันช่วงแรกอ่ะช่วงที่ไฟมันดึงอ่ะช่วงแรกกันเอง อ่าพอได้พี่กดใหม่อีกทีหนึ่ง สตาร์ทใหม่ สตาร์ทอบ อ่าอบเสร็จปุ๊บพี่ก็กดแก๊สได้เลยครับ ใช่ครับ ก็เร่งเร่งให้มันเร่งมันสุดๆไปเลยให้มันให้มันให้มันร้อนๆผมส่วนใหญ่นะพี่ถ้าไฟสีแดงอ่ะ มันจะเช็คเทรนทันถ้าเป็นไฟสีฟ้ามันจะเช็คไม่ได้ ช่วงแรกครั้งเดียวช่วงที่มันเช็คช่วงที่มันดันข้าวเข้า ประมาณสองสามนาทีรู้เรื่อง เพราะมันจะมันจะอ่านค่าขึ้นมาเป็นสองเลนเลย ตัวบนความชื้นความชื้นของข้าวตัวล่างองศาของตู้แค่นี้เอง ในช่วงนี้เพื่อการเสียเวลาตอนนี้พี่ยังไม่ได้ใส่จ่ายข้าวนะพี่ใส่ข้าวในตู้อะตอนที่พี่ใส่ข้าวนะพี่ใส่ไปแค่เบอร์หนึ่งพอ จากนั้นพี่อบเลยอบเสร็จพี่ให้ลูกน้องใส่ข้าวต่อเนื่อง มันจะไม่ต้องเสียเวลาตอนใส่ข้าวให้เต็มสามตันไง เพราะว่ามันจะอบไปใส่ไปอบไปใส่ไปก็ใส่ได้เลยใส่ได้เลย เพราะว่าเพราะเราสามารถควบคุมตัวนี้ได้อีกอันหนึ่งควบคุมไม่ให้ตัวพลิกข้าวก็พี่แล้วแต่พี่อยากชอบอยากให้มันอยู่นิ่งก็ใส่ให้เต็มไปเลยอบไปเรื่อยๆหรือจะพี่ให้มันขยับเรื่อยอะไรนี้พี่ลองพี่ลองเล่นดูไอ้ตัวนี้เพราะพี่ต้องการไวใช่ไหมเหลือตรงนี้มันเล่นได้ตอนนี้ก็จะเวลาในการเทข้าวกับเวลาอบมันจะเวลาเดียวกัน ใส่ข้าวข้าวจะเวลาเดียวมันจะง่ายขึ้นครับ ก็ไม่มีแล้วเหลือรอเวลาอย่างเดียว ตอนเออจะให้สังเกตอย่างหนึ่งเวลาดูไฟพี่ดูไฟมันดูได้ช่องหรือช่องนี้ เนี่ย พี่ไฟไฟช่องนี้ครับเนี่ยตัวนี้มันช่องระบายอากาศตัวเนี้ยตัวนี้มันจะร้อนผมปิดไว้ เพื่อให้ความร้อนมันเยอะที่สุดไม่อยากให้อากาศอากาศภายนอกเข้าถ้าพี่ต้องการให้มันเย็นพี่ก็อาจจะเปิดมันหน่อยก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ตอนนี้ผมคิดว่าควรจะปิดให้มันร้อนเยอะที่สุดเปลวไฟมันออกอย่าให้อย่าให้มันเข้าไปในตู้เยอะเกินไป ผมว่าประมาณนี้กำลังใช้ได้ ความร้อนอยู่นะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบองศา แทบแทบ น้อยกว่าตู้น็อกอยู่ประมาณยี่สิบองศาตู้น็อกต้องร้อยหนึ่ง แล้วก็ ด้านพี่สามารถเช็คลมได้ว่าลมร้อนไม่ร้อนก็พี่เอามืออังลมมันก็ได้ เนี่ย ดูว่ามันเสมอไหมอะว่าเสมอไหมก็ดูลมว่ามันร้อนเสมอไหม ถ้ามันวิ่งแล้วลมเสมอแปลว่าข้างในไม่มีอะไรตันถ้าลมมันไม่เท่ากันเนี่ยแต่ว่าข้างในอาจจะช่องไม่เท่ากันเพราะมันมีแบ่งเป็นสี่โซนไง แล้วหนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้ลม แต่นี่แค่ดูพื้นฐานนะโดยปกติแล้วที่เปิดฝาหลังออกดูสกรูก็ได้ ถ้าสกรูมันหมุนปกติข้าวลงมาได้ยินเสียงสาดข้าว ก็จบแปลว่าใช้ได้ แต่ตัวนี้ถ้าไฟเออพี่ถ้าพี่เป็นเครื่องปั่นไฟใหญ่สองร้อยยี่สิบพอพี่เดี๋ยวหม้อแปลงรับไม่ไหวนึกว่าเป็นเครื่องปั่นไฟแบบออโต้ พี่เป็นเครื่องปั่นไฟปั่นเท่าไรออกเท่านั้นใช่ไหม นั่นแหละคือประเด็นเรื่องอะไรเท่านั้นเนี่ย
ต้องแปลงใหม่
ต้องเป็นออโต้ต้องเป็นออโต้ ต้องแปลงใหม่ให้มันให้มีตัวตาให้มีตัวให้มีตัว drop ไฟหน่อย ก็มีอยู่แค่นี้ครับ ก็ไม่มีอะไรฝาครอบนี้ก็เปิดได้ดันขึ้น
ครับ
ลองเปิดไหม พี่พี่ลองเปิดฝาดูดันขึ้นผมว่าที่เผื่อพี่อยาก service ดันตัวนี้ขึ้นดันขึ้น อ่าแล้วดึงออกมา มันจะเป็นเดือยเดือยไก่ เนี้ยดึงมาสองข้างเลยสองข้างอีกข้างข้างนู้นไม่หลุดข้างนู้นไม่หลุด มันมีสี่ตัวเห็นไหมพี่มันเป็นเดือยไก่เนี้ย ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วกดล็อกมันจะล็อกมาเลยเนี่ย นะ สี่ตัว คือบางทีอาจจะเช็คตัวเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยตัวเนี้ยที่ว่าเช็คความเช็คเช็คความร้อนตัวบนเนี่ยมันตัวเนี้ย พยายามผมส่วนใหญ่เนี่ยพอไฟมันเริ่มติดแล้วผมพยายามไม่อยากให้เปลวไฟมาโดนข้างบนมันจะมันจะร้อง ก็เราอาจจะแบบช่วงใหม่ๆอาจจะจูนตรงนี้ก็ได้พี่เนี่ยเนี่ยดูเปิดเนี่ยพี่ก็จูนนี่เลยเนี่ยจูนดูจูนไฟนะ เนี่ยดูนะไฟ อ่าจูนลงมาหน่อย ครับ ก็ประมาณแค่นี้แหละครับปิดได้เลย ผมแค่กังวลเรื่องไฟอย่างเดียวผมว่าไฟมันน่าแนะนำว่าปิดแก๊สก่อนถ้าเกิดว่าเรารันเครื่องยังไม่ได้ แล้วก็ถังแก๊สเนี่ยพี่มันเป็นถังใหญ่มันจะเย็น เนี่ยไม่เข้าล็อกเนี่ย อ่า ถังแก๊สมันใช้หมดถังแหละแต่ว่าช่วงที่ใช้ยาวๆพี่ถังแก๊สมันเย็นมันจะเป็นน้ำแข็งข้างล่าง
อืม
อาจจะต้องถังใหม่มาเปลี่ยนแล้วเราถังนี้มันเข้าปกติเราเข้ามาใช้ใหม่ แค่นั้นเองแก๊สมันเริ่มปกติอยู่แล้วมันจะเย็น โอเคอ่ะพี่จะพี่สงสัยทบทวนเดี๋ยวผมอัดวิดีโอไว้ให้แล้วเดี๋ยวผมส่งให้มันเป็นคลิป
ครับ
ก็พี่อยากถามอะไรพี่ถามตอนนี้เลยผมจะได้เอาลงไปทีเดียว สงสัยตัวไหนไหม
ไม่มีครับ
การดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรก็ตัวที่เป็นหมุนได้ก็มีลูกปืนอย่างเดียวมีจาระบีฉีดหรืออาจจาระบีเดี๋ยวผมจะทิ้งสเปรย์ไว้ให้ครับ พอผ่านผ่านห้าทีแล้วพี่ไปไหนก็เลยก็ได้พี่จะดูเวลา จบแค่นี้เองถ้าไฟไม่ตกมันก็รันจน แปดชั่วโมงอ่ะ มันก็จบของเขา พอก็คือ ถ้าตัวเลขตัวนี้ขึ้นแล้วก็จบแล้ว ตัวเลขอ่าเนี่ย สิบสามแล้วสิบสามจุดแปดแล้ว
ความคิดสิบสาม
สิบสามแล้วแต่จะไม่นิ่งมันจะสุ่มเฉลี่ยทั้งหมด สิบหกใช่ไหม มันจะสุ่มเฉลี่ย